ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง K-Zee Channel สวัสดีค่ะซีนะคะ 안녕하세요 ซีนิมิดาว ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูว่าทำไมซีถึงทำเป็น YouTube ขึ้นมา ทำไมซีถึงทำนะเรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่า ความหมายของช่องของเรา ช่องของเรานะคะ ก็คือ K-Zee Channel นะคะ คือ K อ่ะย่อมาจาก 2 ตัวก็คือคำว่าคิมกับคำว่า Korea คำว่า Korea ก็คือเกาหลีใช่ไหมก็คือ C อ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นเกาหลีมากๆ ก็คือทั้ง K-pop ทั้งอาหารเกาหลีทั้งศิลปินเกาหลีต่างๆ ทั้งซีรีส์เกาหลีก็คือชอบมากๆ แล้ว K อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าคิม ย่อมาจากอะไรรู้ไหมคะทุกคน คิมยุกยอมจ้า ก็คือภาพคิมยุกยอมลอยมา ก็คือซีเป็นเมนคิมยุกยอมของ GOT7 นั่นเองค่ะซีเป็นอากาเซ่ค่ะทุกคน คืออ่ะจากนั้นมาค่ะก็มาดูตัวหนึ่งก็คือตัว C ก็คือ C คือย่อมาจากชื่อของ C แล้วก็อีกความหมายนึงก็คือซีรีส์นั่นเอง ก็คือ C คนที่ชอบดูซีรีส์เดี๋ยวก็จะมีการรีวิวซีรีส์ให้ทุกคนได้ฟัง แต่การรีวิวซีรีส์ของ C นั้นจะไม่ธรรมดา C จะเปิดวาร์ปให้ทุกคนด้วยค่ะ จะเปิดวาร์ปนักแสดงเกาหลีในซีรีส์นั้นๆให้ทุกคนเท่าที่ซีจะหาได้นะคะ ทุกคนรอติดตามการรีวิวซีรีส์เกาหลีของซีด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ขอให้ทุกคน support ด้วยนะคะ คือเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ซีได้ไปนะคะ คือ Nestival คือเป็น Nestival 2018 มั้งเป็น Nestival 2018 คือซีได้ไปเว้ย คือมันดีมากทุกคน แต่ว่ามันพีคอยู่ตรงอย่างหนึ่งคือ ความลำบากมันอยู่ที่ตรงกดบัตรจ้า ตังค์อะมีพร้อม กดบัตรอะก็หาเราก็ search หาวิธีการกดบัตรยังไง ไม่ได้การแล้วคือแบบคนในการกดออนไลน์เยอะมากเว้ย หลังจากนั้นเราก็แบบคิดไปสองทางคือเราไปกับเพื่อน3คน ก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่หน้าคอม และเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือแบบมีเรียนแต่ว่าเดี๋ยวให้ตามไป คือเราจะไปที่บิ๊กซีเราก็ไปที่บิ๊กซีเว้ย แล้วทีนี้เว้ยเราก็รวมพลกำลังเพื่อนของสาขาเราประมาณเกือบ10คนได้คนให้กดในเว็บอะให้เราก็คือแบบเพื่อนเราก็ส่งแบบสร้างเป็นกลุ่มแชทเลยจ้ามีความจริงจังจริงจังมากคือในการกดเพื่อนส่งนี้นะแล้วก็ส่งวิธีการกดให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูส่งได้อย่างนี้นะแล้วก็ส่งให้เพื่อนดูเว้ยซึ่งขอบคุณมากที่เพื่อนแบบช่วยกันกดถึงแม้เพื่อนจะกดไม่ได้ก็ตามไม่เป็นไรเพราะเว็บล่มก็เข้าใจใช่ไหมทุกคนเวลากดบัตรอะถ้าแบบเวลากดบัตรคอนเสิร์ต GOT7 อะก็คือล่มอยู่แล้วป่ะดีนะเราไปที่ไทยทิเก็ตที่บิ๊กซีชลมั้งเราก็ไปเว้ยแบบเราไม่เคยเราตื่นเช้าไปตี 5ทุกคนไปแบบรอหน้าห้องรอไม่ใช่รอหน้าห้องสิรอหน้าห้างเว้ยทุกคนคือแบบโหยบรรยากาศคือแบบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละค่ะทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่า นั่นแหละบรรยากาศของการเช้าตรู่มากเราไม่เคยตื่นเช้าปกติตื่น ก็ไม่เคยตื่นเช้าขนาดเนี้ยเอาจริงก็คือแบบสู้ตายมากก็คือเป็นการกดบัตรที่สู้ตายมาก แล้วสรุปก็คือได้มาจ้าได้บัตรมาจ้าทุกคนก็คือ นี่แต่ทุกคนก็คือเราจะได้แบบใบนี้มาก่อน อันนี้เราถึงขั้นไปแลกที่ก็คือตอนนั้นเราซื้อที่ Big C Service ได้ใช่ไหมว่าได้วันอาทิตย์มา3ใบ และทีนี้มันอะได้เป็นใบเสร็จมาเราต้องไปแลกบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์13 สาขาทั่วประเทศไทยอะแล้วทีนี้ก็คือต้องไปแลกจ้ากดบัตรไม่พอต้องไปแลกค่ะเรานั่งรถจากชลบุรีนะคะไปที่เซ็นทรัลบางนาก็คือแบบเพื่อไปแลกบัตรจ้ะทุกคนก็คือไปแลกบัตรมาได้มาใบนี้จ้า ไปไหนนะ ก็คือได้มาใบนี้จ้า ทุกคนบัตรคอนเสิร์ตของเราโฟกัสไหมเนาะ นั่นแหละเนี่ยบัตรคอนเสิร์ตแรกของเราที่เราได้มาเว้ยจากการที่ มุดโรงหนังอะทุกคนมุดแบบวิ่งเคยเห็นคลิปปะแบบฟิวโหทุกคนลำบากมากถ้าแม่มาเห็นถ้าพ่อมารู้เนี่ยคือแบบ ตายตายตายว่าทำอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย บัตรซื้อมาเท่าไหร่คะ 2,900 นะคะ บัตร 2,900 บอกพ่อ1,000 พ่อ1,000 1,000ทำพ่อ ครึ่งราคา1,000ไม่แพงดอยบัตรดอยไม่ใช่ดอยสิก็คือแบบบัตรยืนบัตรหลุมอะไรอย่างเงี้ยพ่อ1,000ตัดภาพมาของจริงคือ 2,900 นะทุกคนถ้าพ่อดูคลิปนี้พ่ออย่าโกรธหนูนะคะมันผ่านแล้วเด้อ ก็คือเพื่อผู้ชายเราต้องลงทุนอะพ่อเข้าใจหนูใช่ไหม แล้วทีนี้เว้ยก็คือแบบอ่ะคอนเสิร์ตแรก แล้วทีนี้เราไปเล่นเกมกับทางโฟนล็อกเว้ยให้ตอบคำถามว่าแบบถ้าเจอ GOT7 จะบอกอะไรกับ GOT7 หรือว่าอยากให้ GOT7 เป็นอะไรนี่แหละอะไรอย่างนี้นี่แหละ และเราได้เว้ยทุกคน เราได้บัตรฟรีมาอีกหนึ่งใบก็คือวันศุกร์เว้ยก็คือ เราได้บัตรฟรีมาทุกคน นี่ทุกคนอันนี้ที่เราได้มาเราไปรับหน้างานวันศุกร์เว้ย คือวันงานมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ปะบัตรของเราคือวันอาทิตย์แต่ว่าวันเราได้ของบัตรวันศุกร์มาเว้ยซึ่งบัตรจ้าเราได้มาเราตอบคำรู้สึกเราตอบคำถามไปว่าอยากให้แบบให้คิมยุกยอม ไปที่อ๋ออยากพา GOT7 ไปไหนคืออ๋อคำถามคืออยากพา GOT7 ไปไหนเราก็บอกว่าเราอยากพา GOT7 ไปที่โรงเรียนพ่อมดแม่มดในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือจะให้แบบยุกยอมในฐานะลูกเทพของ GOT7 ไปเติมพลังเพื่อแบบมาสร้างความแบบสนุกสนานให้แก่ชาวอากาเซ่เว้ยแล้วอันนั้นคือรู้สึกได้30รางวัลมั้งเราอยู่รางวัลที่30อะทุกคนคือแบบเราดีใจมากเลยนะดูดิถ้าเดี๋ยวเราไปหารูปมาดูคือแบบได้บัตรฟรีคอนเสิร์ตแรกอะกับบัตรฟรีอะแล้วกดบัตรได้ทุกคนคือแบบทำบุญแบบขอบพระคุณบุญที่ทำมาสะสมก็คือแบบหมดแล้วจ้ะ ก็คือนี่จ้ะคือได้แบบบัตรมา2ใบเด้อก็คือนี่จ้ะ เป็นคอนเสิร์ตแรกจ้ะเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูว่าไปถึงแล้วเป็นยังไงอะ แล้วประเด็นคือการไปคอนเสิร์ตคนเดียวจ้าครั้งแรกก็คือ ทรหดมากทุกคนก็คือแบบแบกกระเป๋า1ใบทุกคนนั่งรถตู้คือตอนนั้นเราไป พักที่บ้านยายของเราที่กรุงเทพอยู่ที่ บางพีใหญ่มั้ง นั่นแหละเราก็แบบหอบกระเป๋าไปเลยจ้าชุดอย่างเต็มคือชุดไปคอนเสิร์ตทุกคนเราจะทำดาไม่ได้คือดู คือบัตรฟรีคือดีมากทุกคนคือติดเวทีแบบขอบเวทีเลยแต่เราคือรู้แบบ ขอบเวทีเลยจ้าทุกคนแบบ คือคอนเสิร์ตแรกแบบดีงามพระรามแปดมากก็คือแบบ เป็นคอนเสิร์ต ที่แจ็คสันลืมรูดซิปอะทุกคน ที่แบบแบมร้องไห้แล้วแจ็คสันลืมรูดซิปนั่นแหละ
귀여워. 아까 그 등 터진 거 이후로 추워서 이렇게
คอนเสิร์ตแรกที่เราไปแล้วคือวันแรกที่เราไปแล้วได้บัตรฟรีทุกคน แล้วประเด็นคือแบบโหยแบบครั้งแรก หล่อมากทุกคนทุกคนคือแบบ the best ผิวแบบขาวมากยุกยอมอะหลอดไฟทุกคน เนี่ยคือสีผิวของยุกยอมทุกคนขาวแบบหลอดไฟไปเลยก็คือแบบไม่ได้เวอร์นะทุกคนแต่ยุกยอมคือขาวอย่างนั้นจริงๆ คือแบบดีมากคอนเสิร์ตแรก เมื่อคอนเสิร์ตแรกผ่านไปทุกคน คอนเสิร์ตที่2จ้า ก็เริ่มมา JUS2 จ้าทุกคน JUS2 ก็คือตอนนั้นเว้ยก็คือแบบเวรกรรมอะไรของฉันก็ไม่รู้ก็คือแบบตารางเรียนอะมีวันเสาร์ใช่ป่ะแล้วกดบัตรอะวันเสาร์ใช่ป่ะเราก็กดผ่านโทรศัพท์แล้วก็ให้เพื่อนของพี่กดเว้ยตอนนั้นอะมีแค่2วันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ใช่ป่ะคือวันเสาร์วันอาทิตย์คือวันนั้นกดเว้ยก็คือแบบวันเสาร์ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยบัตรถูกสุดคือ 2,900 คือบัตรดอยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ทันเดอร์โดมเขาบอกว่าบัตรไหนก็คุ้มก็เลยแบบบัตรนั้นไปละกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็คือไม่ได้ทุกคน
Fix NO ส่วนที่หายไปจาก PC จะต้องอยู่กับ M มี variable
จะตกใจอะเราร้องไห้กลางห้องเรียนเลยเว้ยคือแบบเสียใจที่แบบไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเศร้ามากเสียใจมากแต่ทีนี้เว้ย บุญบาปจ้ะ 4NOLOGUE เพิ่มรอบเป็นวันศุกร์ขอบคุณ 4NOLOGUE ที่ทำให้ได้ไปอีกวันนึงคือเราได้วันศุกร์เว้ยก็คือเพื่อนเรากดบัตรให้ได้วันศุกร์ก็คือได้บัตรนี้มาจ้ะ Focus on Me จ้ะ JUS2 ของเราจ้า ทุกคนจากการที่หลงรักเมนตัวเองคือหลงรักเมนตัวเองเข้าไปอีก เดี๋ยวจะขึ้นรูปบรรยากาศคอนเสิร์ตให้ดูทุกคน คือแบบดีงามพระรามแปดมากแบบไม่เคย ดีอ่ะดีทุกคนคือแบบ I love อะ เมื่อคอนเสิร์ตแรกผ่านไปนะทุกคน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตจ้า เศร้า ก็คือแบบคอนเสิร์ต fest fest อะ fan fest อะก็คือไม่ได้ไป เพราะว่า เหมือนติดเรียนด้วย แล้วก็ กำลังทรัพย์ไม่ค่อยพอด้วยแหละมั้งก็เลยแบบไม่ได้ไป ก็คือหวังไปที่ คอนเสิร์ตใหญ่ก็คือที่ World Tour ช่วงนั้นกัดมี World Tour ใช่ปะก็คือ Spinning on Top ก็คือแบบนั่นแหละรอทัวร์รอทัวร์ก็ไปกดบัตรมาได้ นี่จ้ะทุกคน เราได้บัตรทุ่มหมดตัวเลยจ้าอะบัตรเท่าไหร่ไม่บอกเดี๋ยวพ่อรู้ บอกพ่อครึ่งราคา อ่ะ ก็คือนั่นแหละทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ซีด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อันยอง